เจ้าของรถคันนี้ขับรถกำลังจะเข้าบ้าน
ครับ
ไปเจอผู้หญิงเหมือนกับสติไม่ดีอ่ะคุณผู้ชมถือไม้กอล์ฟแล้วมากระหน่ำทุบฟาดรถเขาใหญ่เลยอ่ะจนพังเสียหาย
หุย น่ากลัว เออ
ปรากฏผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีอาการสติไม่ดีจากการเสพยามานานพอถูกจับได้นอกจากพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วยังบอกด้วยนะคะอยากจะเสพยาสักวันละ200 เม็ดค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ26 ปี 3 เดือนเศษ
26 ปี วันนี้เราได้เสพยาไหม
วันนี้ยังไม่ได้เสพเลย
เหรอ
ใช่แล้ว
ทุกวันเสพวันละเท่าไหร่
เสพวันละ อยากจะเสพวันละ200 เม็ดโอ้ยพี่หนูเคยสูบมาเป็นพันแสนล้านปีแสนผมเป็นมีร้องพอมาหอม้โมโห
โอ ไปหลายเติบแล้วท่าน
ได้ยาทองพูดทั้งหมดแล้ว
พูดไม่รู้เรื่องแล้ว
พี่พูดดิ
มีแต่ว่าระบายอารมณ์
ไม่เอา
เออพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
ไม่ค่อยเข้าใจนะพยายามจะสื่อสาร
เออ
อายุเท่าไหร่แล้ว
กันนะเอาเท่าที่จับใจความได้ผู้หญิงคนนี้อายุแค่
อายุ 26 ปี
26 ปี
26 ปีเองนะคะคุณผู้ชม
วันนี้เราได้เสพยาไหม
ตำรวจต้องจับเพราะว่าเธอเอาไม้กอล์ฟเนี่ยไปทุบกระจกรถเก๋ง
วันนี้ยังไม่ได้เสพ
เหรอ
คนอื่นเขาเสียหาย
ทุกวันเสพวันละเท่าไหร่
เหตุเกิดที่อำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ
เสพวันละ
เจ้าตัวก็ยอมรับว่าไม่รู้จักกับเจ้าของรถมาก่อนแต่ที่ทำไปเนี่ยเพราะอยากระบายอารมณ์เนื่องจากไม่ได้เสพยาบ้า
อยากจะเสพวันละ 200
สองครั้งตัวนี้
ก็เลยเครียดไม่ได้มีใครสั่งให้ทำ
ข้างหน้าสองข้างนี้
ส่วนยารักษาอาการจิตเวชเนี่ยกินไปแล้วแล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นคนจนไม่มีเงินแต่อยากเสพยาบ้าสัก200
ข้างหน้าสาม
เม็ดเพราะเคยเสพมาตั้งแต่พันแสนล้าน
อายุเท่าไหร่แล้วครับ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ 26 ปี
ปีแสงแล้ว
26 ปี
นี่คือสิ่งที่พูดมาก็พูดตรงๆนะก็คือ
วันนี้เราได้เสพยาไหม
หลอน
ครับ
แล้วก็จับใจความแทบไม่ได้ระหว่างที่เจ้าตัวจะนำผู้ก่อเหตุขึ้นรถตำรวจเจ้าของรถเขาก็เลยเดินมาถามว่าเนี่ยมาทุบรถเขาทำไมผู้หญิงคนนี้ก็ยังตอบแบบไม่รู้เรื่องแล้วก็มีพฤติกรรมทำตาขวางใส่
ยังไม่ได้
อะไรนะ
หัวเราะสลับกับจะร้องไห้ไปพร้อมกันค่ะ
ไปขอฟรี
ไม่รู้จักกันเลยและไม่เคยเห็นหน้าด้วย
ถ้าคุณไม่ไปซื้อใคร ฟรีก็ไปขอฟรีเลย
อะไรนะ
ไปขอฟรี
ไปขอฟรี
ขออะไรฟรี
คุณไม่ทำเองมันมือทำเองคุณก็ได้ใจ
เอา
อ่ะเนี่ยคุณผู้ชมนี่ถ้าเกิดไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ใกล้ๆนี่คงอาจจะเป็นห่วงนะเพราะว่าผู้เสียหายไปยืนใกล้ผู้ก่อเหตุมากเลยเธอบอกว่ากำลังขับรถพาหลานสาวกลับจากกินข้าวนะคะจะถึงหน้าบ้านตัวเองแล้วก็มาเห็นผู้ก่อเหตุยืนถือไม้กอล์ฟอยู่แล้วก็ง้างไม้กอล์ฟมาถึงกระหน่ำตีกระจกรถไปเลย 3 ครั้งจนหลาน2คนร้องออกมาด้วยความตกใจค่ะ
ครับ
ขากลับมาก็เจอผู้หญิงคนนี้เดินขวางหน้ารถทำแบบเนี้ย
เอาไม้กอล์ฟป่ะ
ค่ะ แล้วก็เจอรถเราก็ฟาดลงเลย ฟาดฟาดสองครั้งสามครั้งเลย
กระจกหน้า
กระจกหน้ากับข้างแตก
โอ้ตกใจไหมครับ
ตกใจมากช่วยดูแลรักษาให้ดีๆหน่อย
หัวเป็นข้าง ครับ
ยังไงก็รับผิดชอบช่วยๆกัน มัน เดือดร้อนสังคม
โอ้นี่ดีว่าทุกคนนะอยู่ในรถ
เออ ครับ
ล็อกรถใช่ไหมคะนี่ตีรถแล้วถ้าคนผ่านมาจังหวะนั้นน่ะ
อืม
ถ้าตีคนเนี่ยจะยิ่งเสียหายขนาดไหนไม้กอล์ฟอันเบอร์เพื่อนบ้านบอกผู้หญิงคนนี้เสพยามาหลายปีแล้วที่ผ่านมาก็เคยเห็นนะว่าลักษณะเหมือนเดินคุยคนเดียว
ครับ
บางทีก็ร้องเอะอะโวยวายไปตามถนนในหมู่บ้านเนี่ยหมานี่มันเห่าทั้งคืนชาวบ้านแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนแต่ก็ยังไม่เคยเห็นเจ้าตัวไปทำร้ายใครนะคะครั้งนี้ถือว่าอาการหนักมากส่วนพ่อแม่น้องสาวก็แยกย้ายไปมีครอบครัวใหม่วันไหนพ่อและน้องสาวไม่มาส่งข้าวที่บ้านเจ้าตัวก็จะออกมาขอข้าวจากชาวบ้านกินอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยปราบปรามยาบ้าให้จริงจังสักทีแล้วเอาตัวคนที่ติดยาไปรักษาให้หายอย่างน้อยก็ขอให้อาการดีขึ้นกว่านี้ชาวบ้านเขารู้สึกไม่ปลอดภัย
ครับ
ส่วนตำรวจบอกว่าอ้าวจริงๆตำรวจจำได้เคยมารับตัวผู้หญิงคนนี้ไปรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีมาหลายครั้งแล้วนะญาติเองก็ส่งไปรักษาอาการที่โรงพยาบาลจิตเวชมาแล้วด้วยแต่ก็ยังกลับมาเสพยาเหมือนเดิมตอนนี้ก็ประสานให้ญาติมาที่โรงพักคุณต้องมารับผิดชอบรถของผู้เสียหายเขาชดใช้ค่าเสียหายก่อน
อืม
ส่วนเรื่องเสพยาก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะส่วนสาเหตุที่เจ้าตัวเนี่ยพูดจาไม่รู้เรื่องคาดว่าที่ไปหาหมอมาได้ยามาแล้วแต่ไม่ได้กินยาตามที่คุณหมอสั่งค่ะ
อืม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ